แม่ตั๊กเล่าเรื่อง เสนอเรื่องแฝดของเมียตอนจบ มิรามาที่ห้องของชายคนรัก เธอกระหน่ำเคาะประตู แต่คนที่มาเปิดประตูกลับเป็นเมรี เมรี คราวนี้พี่จะยังแต่งงาน กับคนรักของพี่อีกไหม มิรา นี่เธอทำบ้าอะไร นั่นมันพี่เขยเธอนะ แล้วเขาก็เป็นแฟนฉัน เธอทำอย่างนี้ได้ยังไงเมรี ฉันกับเขาได้กันแล้ว พี่จะยอมมีผัวคนเดียวกับน้องจริงๆนะเหรอ ฉันไม่คุยกับเธอ ฉันจะคุยกับครูนนท์ พี่นนท์อยู่ไหน บอกพี่นนท์ออกมา เขาเพลียมาก กำลังพักผ่อนอยู่ พี่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่า ตอนนี้พี่นนท์เขาเป็นผัวฉันแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ควรจะถอยมันควรจะเป็นพี่ ใครมาเหรอมิรา ชายหนุ่มเดินออกมาตกใจเมื่อเห็นมิรากับเมรีพร้อมกัน มิรา เมรี พี่นนท์กับเมรีเหรอ บอกมาสิ พี่นนท์ อะไรนะ นอนกับเมรีอย่างนั้นเหรอ ชายหนุ่มหันมามองหน้าสองคนสลับกัน ทั้งสองมีไฝที่ใบหน้าเหมือนกัน ไฝ ชายหนุ่มตกใจมาก มิราเองก็กระชากน้องสาวมาตบเต็มแรง นี่แน่นางเมรี ปล่อยนะ พี่มาตบฉันทำไม พี่มิรา พี่นนท์ช่วยเมรีด้วยสิ เมรีเป็นเมียพี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อน มิราใจเย็นๆก่อน อย่าพึ่ง พี่ปกป้องมันเหรอ พี่นนท์ เดี๋ยว พี่งง พี่สับสนไปหมดละ อย่ามาตบตีกันที่นี่นะ อายคน ชายหนุ่มดึงตัวทั้งคู่เข้ามาในห้อง สีหน้าของเขาเคร่งเครียด พี่นอนกับมันเหรอ พี่พูดมาตามตรงเลยพี่นนท์ พี่ขอโทษมิรา พี่ไม่รู้จริงๆว่านี่คือเมรี พี่เมามาก แล้วพี่ก็พยายามดูไฝที่คิ้วแล้ว ก็มีเหมือนกันหมดอ่ะ พี่เห็นแบบเนี้ย พี่ยังจะแต่งงานกับพี่นนท์อยู่ไหมล่ะ พี่มิรา ในเมื่อแฟนของพี่กลายเป็นผัวฉันแล้ว ฉันจะแต่งงานกับเขา ฉันยืนยันว่าจะแต่งงานกับพี่นนท์เหมือนเดิม แต่ว่าเขาเป็นผัวฉันแล้วนะพี่ แต่เพราะแกสวมรอยเป็นฉันต่างหากล่ะ ฉันไม่ถือหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้เจ้าชู้ จะไปคว้าเอาแกมาเป็นเมีย แต่แกมันจงใจปลอมตัวเป็นฉัน เพื่อให้เขาหน้ามืดตามัวเอาแกยังไงล่ะ พี่มิรา พี่มันเลวจริงๆ เห็นอยู่ทนโทษว่าเขาเป็นผัวน้องแล้วยังจะเอา แกจงใจปลอมตัวเป็นฉัน แกทำไฝปลอมขึ้นมา แกทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันไม่ได้ทำไฝปลอมขึ้นมานะ มันขึ้นมาเองต่างหากล่ะ อีตอแหล พอพอพอ พอได้แล้วมิลาเมรี พี่ไม่ได้มีอะไรกับเมรี พี่พูดจริงเหรอ พี่เมาเมามากแล้วก็หลับไป ถ้าเกิดพี่ทำอะไรเมรีจริง พี่เป็นผู้ชายพี่ต้องจำได้บ้าง ไม่จริงพี่นนท์เราสองคนนอนด้วยกันแล้ว ไม่ อย่ามาโกหกเมรี พี่เป็นผู้ชาย พี่รู้ดีว่าพี่มีหรือไม่มี ฮะ นางเมรีอีหน้าด้าน ฉันจะถ่ายคลิปประจานแกคอยดูสิ ว่าแกคิดจะแย่งผัวพี่จนทำอะไรแบบเนี้ย มิราว่าแล้วก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปน้องสาวตัวเอง นี่ทุกคนคะ วันนี้มิราจะขอไลฟ์สดนะคะ ชีวิตรักของมิราที่มีอุปสรรคเป็นน้องสาวฝาแฝดของตัวเอง นี่ค่ะ นางเมรีน้องสาวฝาแฝด มันคิดจะแย่งแฟนพี่สาวตัวเอง ถึงขนาดปลอมตัวทำไฝปลอมขึ้นมาเพื่อจะให้พี่เขยตัวเอง มองผิดคน เข้าห้องกับคนผิดคนนางนี่มันชั่วนางนี่มันเลว มิราถ่ายคลิปไปด้วย จงใจถ่ายหน้าน้องสาวเต็มๆ เมรีตกใจ ไม่คิดว่าพี่สาวจะทำแบบนี้ นี่พี่มิราพี่ทำบ้าอะไรอ่ะ ก็ประจานคนที่คิดจะแย่งแฟนคนอื่นนะสิ แต่ฉันเป็นเมียเขาแล้วนะ เอาสิ พี่จะเอาผัวคนเดียวกับน้องได้ลงคอก็เอา หน้าด้าน เขาไม่ได้นอนกับเธอ อย่ามาโมเมตีขลุ่มไปหน่อยเลยเมรี แกสิหน้าด้าน เชื่ออะไรกับคำพูดผู้ชาย แค่ผู้ชายบอกว่าไม่ได้มีอะไรกัน แกก็เชื่ออย่างนั้นเหรอ เธอนี่มัน สองพี่น้องห้ำหั่นกัน นนท์รู้สึกตกใจกับการห้ำหั่นทะเลาะกันของสองสาว เขาไม่คิดว่าเมรีจะลงทุนถึงขั้นนี้ และไม่คิดว่ามิราจะหลุดคำพูดหยาบคายออกมามากมาย เขามองหน้าทั้งคู่ รู้สึกว่ามิราเมรีคือคนแปลกหน้า อิชั่ว อิทุเลศ อีน้องเลว พ่อแม่ของทั้งคู่มิราเมรีเห็นลูกมีเรื่องตบตีกัน ผ่านทางโลกโซเชียล แม่เธอเป็นลมแล้วเป็นลมอีกด้วยความเสียใจ คุณ ทำไมลูกของเราเป็นแบบนี้ นั่นสิ มาแย่งผู้ชายอะไรกัน น่าอับอายสิ้นดี เรียกตัวลูกมาก่อนค่ะคุณ ได้ พี่จะตามมันทั้งคู่มาเคลียร์กันเรื่องนี้ แม้ว่าพ่อแม่จะโทรศัพท์ตามทั้งมิราเมรีมา แต่ก็ไม่มีใครมาให้พ่อแม่ได้เคลียร์ใจ ลูกไม่ยอมมาเหรอคะคุณ ไม่ยอมมานะสิ ให้ตายเถอะ แล้วนี่เราสองคนจะแก้ปัญหายังไงดี ทั้งคู่กลุ้มใจมาก ไม่คิดเลยว่าฟ้าแฝดที่รักกันมากตั้งแต่เด็กๆ จะมาตบตีกันแย่งผู้ชายคนเดียวกันแบบนี้ ไม่คิดเลยนะคะว่าเมลีเขาจะทำแบบนี้กับพี่สาวตัวเองได้ลงคอ แต่มิราก็ด่าน้องแสลงเลยนะคำหยาบคายพวกนี้ผมไม่เคยได้ยินจากปากลูกมาก่อน ก็เมรีคิดจะแย่งแฟนเข้าไปนี่คะผู้หญิงที่ไหนก็ต้องหึง เราหาแฟนมาให้เมรีดีไหม มันจะได้เลิกคิดแย่งผัวพี่ตัวเองสักที ได้ได้ค่ะคุณหาผู้ชายดีๆมาให้เมรีกันเถอะ หลังจากนั้นพ่อแม่ของมิราเมรีก็พยายามหาผู้ชายดีๆมาให้แต่เมรีไม่เอา ทำไมแกถึงไม่ไปตามนัดที่พ่อกับแม่นัดให้ไปดูตัว ก็หนูไม่ชอบคนที่พ่อแม่หาให้นี่คะหนูโตแล้วนะเรื่องคู่ครองหนูหาเองได้ แล้วแกชอบใคร แกจะชอบผู้ชายของพี่สาวแกอย่างนั้นเหรอ แม่ก็เข้าข้างแต่พี่มิราไม่ว่าพี่มิราอยากได้อะไรแม่ก็ประเคนให้หมด แม่ก็ต้องเข้าข้างคนถูกนั่นแหละ ไม่ได้เลือกเข้าข้างว่าจะเป็นมิราหรือเมรีถ้าแกทำถูกแม่ก็เข้าข้างแกแต่งานนี้แกทำผิดเต็มประตู ก็หนูรักพี่นนท์นี่แม่เข้าใจไหมหนูรักเขาหนูรักมาตั้งนานน่ะ รักมาก่อนพี่มิราอีก มันไม่สำคัญว่าแกจะรักก่อนรักหลังแต่ว่านนท์เขารักมิราแกได้ยินไหม เขาอาจจะรักหนูตั้งแต่แรกแต่พี่มิรามาสวมรอยเป็นหนูก็ได้นี่ ให้ตายเถอะผู้ชายมีมากมายบนโลกใบนี้ทำไมจะต้องมาแย่งคนคนเดียวกัน แต่ผู้ชายที่หนูรักน่ะมีคนเดียว ผู้ชายคนอื่นมีมากมายเต็มโลกใบนี้ก็ช่างมันสิ ฉันละเหนื่อยใจกับแกจริงๆนางเมรี่ หนูรักเขาค่ะแม่ แต่หนูจะไม่ทำอะไรแบบนั้นลงไปอีกแล้วหนูจะอยู่ของหนูเฉยๆแบบนี้แหละ แอบรักพี่นนท์เงียบๆคนเดียว ทำให้ได้อย่างที่พูดอย่าริอาจไปทำลายงานแต่งพี่สาวของแก เมรีรับปากแล้วหนีไปเรียนต่อต่างประเทศพัฒนาตัวเองหญิงสาวสอบชิงทุนไปเรียนต่างประเทศได้กลายเป็นคนที่มีศักยภาพโดดเด่นแต่ก็ยังเป็นโสดเรื่อยมาหัวใจปิดตายไม่รักใครแต่ก็ยังรู้สึกผิดมากที่ทำอะไรแบบนั้นลงไปเมื่อสมัยยังเด็ก มิราแต่งงานกับนนท์ชีวิตคู่ไม่ค่อยราบรื่นนักแม้ว่าจะไม่มีเมรีนนท์ไม่ได้เจ้าชู้เขาเป็นผู้ชายรักเดียวใจเดียวแต่มิราเป็นคนขี้หึงไม่ค่อยฟังอะไรเพราะระแวง ทำไมกลับช้านะพี่นนท์ พี่ประชุมอยู่จ้ะ ประชุมอะไรดึกดื่นป่านนี้เพิ่งเลิกนี่ มิราพี่ไปทำงานนะ หรือว่าจะให้ลาออกมาอยู่บ้านเฉยๆ อย่าท้านะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็มิลาให้พี่ลาออกจริงๆด้วย มีคนเขาเห็นว่าพี่ไปกับอีเด็กม หก นี่เขาเป็นลูกศิษย์พี่เป็นครูนะ ออกไปไหนมาไหนกับลูกศิษย์มันเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนที่เคยออกไปกับมิลาน่ะเหรอ มิลาอย่าบ้าไปนักเลยนะ พี่รักมิลาพี่ก็ออกไปกับมิลาแต่ที่พี่ไปกับเด็กคนนั้นเพราะเขาเป็นลูกศิษย์ เราแต่งงานกันมานานแล้วนะเลิกระแวงเลิกสงสัยสักทีเถอะ พี่ก็คงสอนกีฬาเสร็จแล้วก็พามันไปดูหนังอย่างที่เคยพามิลาไปสิ ให้ตายเป็นบ้าหรือยังไงเนี่ย พี่กำลังจะนอกใจมิลา เพราะว่าพี่อยากมีลูกแต่มิลาไม่มีให้ใช่ไหม พี่คงอยากมีลูกอยากจะเลิกกับมิลาเต็มทนแล้วสิ พี่ไม่เคยคิดอย่างนั้นนะ พี่อยากมีลูกมากก็จริงแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร พี่ไม่คิดแต่แม่พี่ก็คิด แม่พี่คงอยากหาผู้หญิงคนใหม่มาให้พี่ตลอดเวลาสิ พี่บอกแม่ไปแล้ว ว่าถึงเราสองคนจะไม่มีลูกเราสองคนก็จะไม่เลิกกัน แต่แม่พี่คงไม่ยอม หยุดฟูมฟายสักทีเถอะมิรา มันยังมีเวลาอีกเยอะที่จะทำให้เรามีลูกได้หรือถึงมันไม่มีเราก็อยู่กันสองคนได้ แต่ถ้ายังโวยวายไม่มีเหตุผลแบบนี้พี่จะมีเมียน้อยมันจริงๆเลย ติดพี่ หญิงสาวโวยวายหนักโผล่เข้าทุบตีสามี โอ๊ย บ้านนี้ยิ่งอยู่ยิ่งร้อนเป็นไฟไม่อยู่แล้วเว้ย ชายหนุ่มโมโหผลักภรรยาออกไปเขาออกไปจากบ้านมิรากลับมานอนบนเตียง มิรารีบร้อนออกไปหาพ่อกับแม่ร้องไห้ฟูมฟาย เป็นอะไรลูกมิลา เขาพาเด็กนักเรียนคนหนึ่งออกไปกินข้าวค่ะแม่ พี่นนท์เขากำลังนอกใจมิรา แกอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ เขาเป็นครูออกไปกับเด็กนักเรียนบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่ผ่านมานนท์เขาก็ไม่เคยนอกใจแกไม่มีตรงไหนที่บอกว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ไม่ใช่เหรอ แต่เขาก็เคยทำ เขาเคยออกไปไหนมาไหนกับเมรี และสมัย ที่เขายังรักกับมิลาเขาก็เป็นครูมิลาก็เป็นลูกศิษย์ เราสองคนยังรักกันได้เลยเขาก็รักลูกศิษย์คนอื่นได้ มิราฟังแม่นะนั่นมันผ่านมานานแล้วตอนนี้นนท์ไม่ใช่ครูหนุ่ม ที่เต็มไปด้วยไฟแต่เขาอายุเยอะขึ้นแล้วเป็นผู้ใหญ่เยอะขึ้นแล้วแต่งงานกันมาตั้งนานแล้วจะมาหึงมาหวงอะไร หนูกลัวค่ะแม่กลัวไปหมด หนูรักพี่นนท์จนกลัวไปหมดทุกอย่างแล้ว แกนี่นะปล่อยให้ความรักมันบังตาอยู่ได้ แล้วนี่แม่กำลังทำอะไรอยู่คะ วุ่นวายบ้านรกไปหมด เมรีเขากำลังจะกลับมาแม่ก็เลยขนข้าวขนของออกมาทำความสะอาด เมรีจริงสิ มันไปเรียนนอกตั้งหลายปี มิราไม่เคยโทรหาเลยมันเป็นยังไงบ้างนะแม่ สบายดีเรียนจบด็อกเตอร์แล้วกำลังจะกลับมา แม่คงภูมิใจในตัวน้องมากสินะ ก็แง่ล่ะ บริษัทยักษ์ใหญ่เขาจองตัวมาแล้ว เงินเดือนหลักแสนเลยนะแม่ก็ดีใจที่น้องมันเอาตัวรอดได้ มิราถอนหายใจในขณะที่หลังแต่งงานเธอลาออกมาดูแลบ้านเป็นแม่บ้านเต็มตัวไม่มีเงินเดือนจิตใจฟุ้งซ่านแต่น้องสาวกลับประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้ามันกลับมาแล้วมาแย่งพี่นนท์ไปจากหนูละแม่ แกนี่ คิดอะไรแบบนี้นะ ถ้าน้องมันจะแย่งมันก็คงจะแย่งไปนานแล้วล่ะมันก็หนีไปอยู่เมืองนอกตั้งหลายปีเกือบจะสิบปีแล้วเนี่ย แต่มันก็เคยแย่งพี่นนท์ไปจากหนูนี่แม่ มันผ่านมาเกือบสิบปีแล้วแกอย่าย้ำคิดย้ำทำมากนักเลยนะ น้องมันคงไม่เอาแล้วล่ะอนาคตมันไกลสักขนาดนั้นคงไม่คิดจะแย่งผัวใครโดยเฉพาะผัวพี่สาวตัวเอง ตอนนี้มันสวยมันโดดเด่น ถ้าพี่นนท์เห็นมันก็คงจะชอบ แกรู้ได้ยังไง แกไม่ได้เจอน้องมาตั้งนานแล้วรู้ได้ยังไงว่ามันสวยมันโดดเด่น ผู้เป็นแม่ย้อนถามแล้วส่ายหน้าด้วยความหงุดหงิดมิราหวาดหวั่นเครียดจนต้องกินยาระงับประสาท เมรีกลับมาประเทศไทยเธอโดดเด่นมากทำงานเงินเดือนหลายแสนบาททำให้ชีวิตพ่อกับแม่สุขสบายแม่ของเธอจัดงานต้อนรับ นนท์มากับมิราด้วยเมรีสวยสะดุดตานนท์เองก็มองเธอนานจนมิราโกรธ มองอะไรพี่นนท์ ก็พี่ดีใจที่น้องมันประสบความสำเร็จกลับมา มันเคยรักพี่ พี่คงภูมิใจมากสินะ แล้วยังไง มันโสดนี่ตอนนี้ ให้ตายเถอะมิราพี่ไม่ได้คิดอะไรกับเมรีเลยนะแค่สักครั้งก็ไม่เคยคิด ก็ตอนนั้นมันยังไม่สวยไม่เด่นขนาดนี้ตอนนี้มันทั้งสวยทั้งรวยเงินเดือนก็ตั้งหลายแสนพี่ว่ามันน่าสนใจขึ้นมาไหมล่ะ มิราอย่ามาไร้สาระ ใช่สิฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ไม่มีอะไรเชิดหน้าชูตาพี่ได้งานก็ไม่มีต้องมาเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านงอตีนงอมือรอเงินจากผัว อย่าคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนักเลยนะ น่ะน้องมาแล้ว ทำสีหน้าให้มันดีๆหน่อย มิราเจ็บใจเมรีเดินเข้ามาหาไม่เจอกันนานนะ พี่เมรีพี่นนท์ อืม ทำไมทำหน้ามึนตึงอย่างนั้นล่ะยังไม่หายโกรธฉันอีกเหรอ เปล่า ฉันขอโทษนะ ขอโทษ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แกมาขอโทษพี่เรื่องอะไร ทุกเรื่องเลยทั้งเรื่องพี่นนท์แล้วก็เรื่องอื่นๆพี่นนท์ เมรีขอโทษนะ ไม่ต้องขอโทษหรอกตอนนั้นเมรียังเด็กพี่ไม่ถือ ใช่ตอนนั้นเมรีเด็กมากพอได้ย้อนกลับไปตลกตัวเองทำอะไรบ้าๆแบบนั้นลงไปได้ยังไง แกแน่ใจนะ ว่าแกไม่คิดจะแย่งผัวฉันอีก มิรา นนท์หันมาปรามภรรยาที่ยังเชิดหน้าคอแข็งอยู่ ก็มันจริงนี่มันเคยคิดแย่งผัวฉัน มันอาจจะคิดแย่งอีกก็ได้ ไม่แล้วล่ะ พี่มิราพี่สบายใจได้เลยนะ ฉันไม่ได้คิดอยากจะแย่งพี่นนท์มาแล้วฉันดีใจที่พี่สองคนรักกัน แล้วทำไมป่านนี้แกยังไม่แต่งงาน ก็ฉันยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ไม่ใช่ว่าฉันรอพี่นนท์ซะหน่อย แล้วถ้าเกิดว่าผัวฉัน อยากจะได้ตัวแกขึ้นมาแล้วล่ะแกจะเอาไหม มิรา คราวนี้นนท์หน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ ก็จะได้ถามให้มันหายคาใจกันไงล่ะ จะได้รู้ ว่าเมรีมันยังคิดยังไงกับพี่อยู่ไหม พี่มิราฉันไม่แย่งผัวพี่หรอกฉันสาบาน ทำให้มันได้อย่างที่พูดกันแล้วกัน นนท์ถอนหายใจด้วยความเครียดเขาเดินออกมาหาอะไรมานั่งดื่มคนเดียวมิราเวียนหัวจึงไปพักอีกมุมเมรีจึงเดินมาหาพี่เขย เป็นอะไรพี่นนท์ มิราเขาเปลี่ยนไปเยอะมากเปลี่ยนไปจริงๆแม่เขาบอกว่า พี่มิราเขาเป็นแพนิคแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วย คิดว่าที่เขามีอาการแบบนี้น่าจะเป็นเพราะป่วยแหละ พี่ก็ไม่รู้ว่ามันอะไรเกิดขึ้นกับมิราทำไมเขาถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปได้ สู้ๆนะพี่นนท์สักวันมันจะดีขึ้น พี่ไม่เคยมีใครแต่เขาก็ยัดเยียดให้พี่มีอยู่นั่นแหละ เขาคงรักพี่มากน่ะรักมากจนระแวงไปหมด พี่ก็พยายามทำให้มีราสบายใจทุกเรื่องแล้วนะ แต่เขาก็ยัง คิดมากคิดว่าพี่จะนอกใจเขาตลอดเวลา ทั้งคู่ชนแก้วกันมิราที่นอนหลับเพราะเมาเริ่มตาลาย ร้อนยารักษาโรคเครียด เธอเมาเธอตาลายจึงวิ่งมากระชากหัวน้องสาวมาตบ โอ๊ย มึงแย่งผัวกูอีกแล้วนะอีเมรี ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้จะมาแย่งอะไรนะพี่มิลาปล่อยก่อน มากไปแล้วนะ แก ฉันแค่เมาหลับหน่อยเดียวแกก็ดอดมาหาผัวฉันแล้ว พอได้แล้วมิลา ปล่อยน้องเดี๋ยวนี้นะ ไม่ปล่อย พี่อยากได้ตัวมันใช่ไหมถึงได้เข้าข้างมันแบบเนี้ย โถ่เว้ย ชายหนุ่มตวาดโมโหด้วยความทนไม่ไหว เราหย่ากันเถอะมิรา พี่นนท์ มิราอ้าปากค้างทุกคนเองก็ตกใจมิราช็อกเป็นลมเมรีตกใจรีบพาพี่สาวไปโรงพยาบาลแต่นนท์ก็ไม่กลับมาอีกเลย มิราอยู่ในอาการเศร้าหมองเศร้าซอยน้ำตาไหลตลอดเวลา พี่มิรากินน้ำหน่อย มิราไม่พูดไม่จาสภาพจิตใจย่ำแย่เมรีจึงออกตามหาพี่เขยจนพบ ทำไมไม่ไปหาพี่มิราบ้าง พี่ทนไม่ไหวแล้ว พี่ไม่อยากกลับไปในสภาพแวดล้อมแบบนั้นอีกแล้วเมรี พี่ยังรัก พี่มิราอยู่หรือเปล่า รัก ถ้างั้นก็ต้องเติมความมั่นใจให้เขาว่าพี่รักเขามากแค่ไหน พี่ทำเต็มที่แล้ว ถ้าไม่อยากเสียเขาไป พี่ก็ต้องสู้ให้มากกว่านี้ ขอบใจนะเมลีที่มาให้กำลังใจพี่ ชายหนุ่มถอนหายใจ ยอมกลับไปหามิรา มิราดีใจมากที่เห็นเขา พี่นนท์ พี่ขอโทษ มิราต่างหากที่ต้องขอโทษ มิราขอโทษนะ มิราจะไม่ทำอีก พี่รักมิรานะ พี่ไม่เคยคิดจะนอกใจมิรา มิราขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆ มิราผิดไปแล้ว มิรารักพี่มากจนระแวงไปหมด เมรีเข้าไปตามพี่มาหา เพราะฉะนั้น เขาไม่ได้คิดอะไรกับพี่แล้ว มิลาอยากขอโทษน้อง มิลาเสียใจ มิลาทำร้ายน้องอีกแล้ว ฉันอยู่นี่ พี่มิรา เมรีเดินเข้ามา มิราจึงหันมาหาน้องสาว เมรีพี่ขอโทษ ฉันไม่โกรธพี่หรอก พี่อย่าระแวงฉันเลยนะ หรือว่าพี่จะให้ฉันแต่งงานกับคนที่แม่หามาให้ก็ได้ ถ้ามันทำให้พี่สบายใจ ไม่ต้องไม่ต้อง พี่ไม่ระแวงอีกแล้ว พี่สาบาน ฉันว่าถ้าพี่สองคนมีลูกด้วยกัน ครอบครัวของพี่จะต้องอบอุ่นมากกว่านี้แน่เลย พี่อยากมี แต่ค่าใช้จ่ายในการไปพบหมอแต่ละทีมันก็เยอะ พี่สู้จนเงินหมดแล้ว ฉันจ่ายให้ อะไรนะ ถือว่าเป็นของขวัญวันแต่งงานจากน้องสาวแล้วกันนะ ฉันติดต่อหมอคนหนึ่งให้ เขาเป็นหมอที่เก่งที่สุดแล้ว เมรี รอเห็นหน้าหลานนะ สู้ๆนะพี่ มิราร้องไห้โผล่เข้ากอดน้องแล้วร้องไห้หนัก นนท์ดีใจที่เห็นสองพี่น้องเข้าใจกันแล้ว พ่อแม่ถึงกับกระโดดสวมกอดกันด้วยความดีใจ คุณฉันไม่คิดว่า ลูกของเราจะกลับมารักกันอีก ใช่พี่ก็ไม่คิด ไม่คิดเลยว่าสองฝาแฝดจะกลับมารักกันได้อีก พ่อแม่ของเธอรีบเดินเข้ามาหา สองแฝดตรงเข้าสวมกอดทั้งพ่อและแม่ เหมือนภาพในวัยเด็กได้ผ่านเข้ามาอีกครั้ง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ